วันนี้ตื่นเต้นมาก
ใช่
เยอะเป็นพิเศษ
ใช่ไหมคะคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะในวันนี้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นไปในตัวด้วย
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าจริงๆก่อนหน้านี้ DR.Ally ของเรามีกันแดดแบบทานไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราออก product เป็นลายใหม่เป็นกันแดดแบบทาบ้าง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดค้นเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้คะ
จะได้รวมพลังกันเลยไง เพราะว่ากันแดดแบบรับประทานเนี่ย มันจะทำให้เวลากันแดดรั่วๆออกมา UV ทะลุกันแดดออกมาเนี่ย มันสามารถซ่อมแซมได้ทันที แต่กันแดดหลักๆของเราเนี่ยมีดีถึง 3 อย่างเลยค่ะ คือ 1 prevent เรามี broad spectrum sunscreen ที่สามารถกันแดดได้ช่วงคลื่นที่ค่อนข้างจะยาวมาก prevent antioxidant ด้วยสารสกัดดีๆ ที่เราคัดสรรมาอย่างที่ 3 protect นางเอกของงานนี้เลยคือ nano whitening ค่ะ ซึ่งจะมี triple action เลย นางจะช่วยทำให้นางมาจากสกัดมาจากไบเบอรี่ซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติ มี arbutin บล็อกการสร้างเม็ดสี มีกลูตาไทโอนที่เป็น antioxidant ที่ใครๆก็รู้จักและส่งพลัง อย่างที่ 3 ก็คือมีวิตซี งั้น 3 อย่างเนี้ยค่ะทำให้ DR.Ally Body Lotion Sunscreen เนี่ยทำให้กระจ่างอย่างปลอดภัยค่ะ
นี่ช่วยคิดค้นด้วย
ใช่ในส่วนของปุ๊กจะเป็นคนช่วยคิดเรื่องสีเรื่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็คิดมาจาก
อ่ะ ค่ะ
อ่ะ กลิ่นจากน้องๆทั้งสองคนด้วยใช่
เพราะว่าเราได้น้องๆทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือเบนแล้วก็กาฟิล
ถูกต้องค่ะ
จริงๆแอบอยากจะทราบก่อนที่น้องจะมาตรงนี้ทำไมถึงแบบเลือกน้องทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์คะ
เริ่มต้นแรกๆเลยนะก็คือเราเคยร่วมงานกับน้องใน product แบบวิตามินกันแดดแบบกินแล้วก็น้องก็มีความน่ารักแล้วด้วยผิวหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ากับ product ที่กำลังคิดค้นขึ้นอยู่ตอนนั้นพี่หมอกำลังคิดอยู่เราก็เลยเอ๊ะสองคนนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราเลือกน้องสองคนเราก็เลยอยากให้มันเขาเรียกว่าอะไรอยากให้มันเข้ากับน้องทั้งสองคนด้วยทั้งสีและกลิ่น
แล้ววันนี้ก็เลยมาทั้งสองสีเลยก็คือสีส้มกับสีชมพู
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
สองสีนี้ก็จะเป็นสองกลิ่นที่แตกต่างกัน
สัญลักษณ์แทนตัวของน้องกาฟิลเพราะว่าเขาจะเป็น
แอบ ค่ะ
feel กลิ่นแมวเด็กน้องแมวอะไรอย่างนี้
แล้วก็ต้องอ้อนหม่าหมี่ที่อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่น
ค่ะ
B Face นะคะ
ค่ะ
จะเป็นกลิ่นหอมสดชื่นนะคะแล้วก็จะเป็นตัวแทนของน้องเบนซ์นะคะก็จะ feel แบบติด
อ่า อืม
glam ลูกคุณสดชื่นนิดนึงอะไรอย่างนี้
เป็น feel แบบว่าสดชื่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำในทุกๆเช้า
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
โอเคเอาโอเคทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะ 5 4 3 2 1นี่และนี่คือการเปิดตัวนะคะ Grand Opening นะคะ DR.Ally Sunscreen Body Lotion และการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรานะคะน้องเบนและน้องกาฟิล เยี่ยมมาก กาฟิวค่ะในส่วนของแป้งเด็กเขาบอกว่าหนูมีแบบความเป็นไทยแบบน้องหมาเด็กเหรอคะ
เหมือนหรือเปล่าฮะ
เหมือนมาก
เป็นแมวเป็นแมว
อ๋อหนูเป็นแมวเหรอคะ
แมวเด็กแมวเด็กพี่โซ
เป็นแมวตามชื่อเลยกา
หรอ
ใช่
ฟิลครับ
เป็นกาฟิลเป็นแมวส้ม
ใช่ครับ
เราก็ต้องเลยเป็นสีส้ม
ใช่ครับเพราะว่าชอบสีส้มด้วยส่วนตัวแล้วนะครับ
อ่า ไอ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงคะตัวนี้
กลิ่นก็จะเป็นอารมณ์แบบหอมแป้งเด็กเลยนะครับตามชื่อเลยก็คือ
อ่า
Baby Snow นะครับ
ค่ะ
พอทาไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะครับรู้สึกได้เลยแล้วก็ช่วยป้องกันแดดด้วย
เออ
อ่า
SPF 30 PA บวกบวกบวกด้วยครับ
เออ ค่ะในส่วนของน้องเบนซ์ล่ะคะ
ครับ
สีชมพูเลยวันนี้สีหนูมาถูกต้องตามกล่องเลย
โอ้โห เหมือนปะ
เหมือนเพะเหมือนออกมาจากกล่องเออเออเออเห็นไหมล่ะ
ตาม reference เลย เอ
อันนี้เป๊ะอันนี้
เห็นไหม
อเป๊ะเลย
เป๊ะ
กลิ่น Be Fresh ครับพี่โซครับ
อ่า
ก็ชื่อก็ relate มาจากชีวิตผมเลยนั่นชื่อเบนซ์
ค่ะ เออ
ก็มีตัว BE คือ B
เออ
Fresh ก็หมายถึงว่าเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลา
อ่า
ฉายาของเราเบนซ์ alert แน่นอนคุณพี่ปุ๊ก
เออ ค่ะ
มองขาดพี่หมอมองขาดมาก
เออ เออ
เหมาะกับเบนซ์ alert มาก
เออ
เพราะว่าสดชื่นตลอดเวลา
แล้ววันนี้เรา alert สุดๆเลย <laughs>
ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว
วันนี้เราดูตาโตโตตาค้างๆอยู่เหมือนกันนะคะ
ตาตึงครับ
เออ
อ่า
เอาจริงมองขาดทั้งสองกลิ่นเลยเพราะ
อ่า
ใช่ไหม
ว่าเขาเลือกมาแบบว่าได้ตรงตัว
อ่
ใช่
แบบว่าให้เป็นตัวเรามากที่สุด
า
character มากใช่ครับ
นะครับ
ค่ะซึ่งวันนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองคนด้วยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงก็ดีใจนะครับเพราะว่าเคยร่วมงานกับทาง DR.Ally มาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวนะครับแต่เป็นผลิตภัณฑ์
อ่า
body lotion sunscreen นะครับ
อ่า sunscreen body lotion
sunscreen body lotion
เอ
อ่า
พูดผิด ก็เลยแบบกราบขอโทษเขาเลย
อ ค่ะ
<laughs> ตาตึงใจจริง
เออ
ตามตึงใจ
ตาตึงใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลยได้เลือกเขาทั้งสองคนมาใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นสิ่งหนึ่ง เพราะว่างานครั้งที่แล้วเป็นงานโต๊ะเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเบน
อืม
ๆอ๋อใช
แล้วก็มีการอวยพรสาธุปีหน้าขอให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
่
พี่ก็คิดแล้วไง
อ่า
เออ
ตายแล้วน้องอวยพรขอขนาดนี้ แล้ว product ที่เรามีอยู่ในใจมันมีอยู่แล้ว พี่หมอเขาคิดมาแล้วว่าเราจะมีซีรีส์ต่อไปเป็นแบบเท้าเพราะเรามีกินแล้ว
ค่ะ
ก็เลยวันนั้นน้องขอแล้วไปเจอกันที่ห้องเล็กๆห้องนั้น
ใช่เลย
ครับผม
เออ
ก็ได้คุยกันใช่เลย
อ่า
แล้วรู้สึกดีใจมากที่กลิ่นก็เป็นตัวแทนน้องแล้วน้องยังช่วยคิดชื่อกลิ่นด้วย
อืม
เราคิดชื่อกันวันถ่าย
<laughs> ใช่วันถ่ายเลย
คิดตอนนั้นเลยคิดสดด้วย
คิดตอนนั้นเลย
เออ
ใช่
ใช่
นะฮะแสดงว่าหลังจากนี้การแบบเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้เป็นการเปิดตัวแล้วแสดงว่าหลังจากนี้กิจกรรมของเราจะมีแบบอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็ฝากกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ อุ้ยพูดประชาสัมพันธ์เหมือนสมัยก่อนเนาะ PR สาวยุคเก่านะคะ PR สาวยุคเก่าก็ฝากแบรนด์
PR ครับ
DR.Ally ด้วยนะคะ แล้วก็ DR.Ally ก็ Body DR.Ally Body Sun เอ้ย DR.Ally Sunscreen Body Lotion
Body Lotion ครับ
เห็นไหมล่ะ
วันนี้ตื่นเต้นนะคะ ต้องขอโทษ
เห็นไหมล่ะต้องผู้บริหาร
อ่าใช่ครับ
Dr.
ของเรายังตื่นเต้นเลย
Sunscreen Body Lotion นะคะ
ค่ะ
เราจะมีกิจกรรมกับน้องเบนซ์น้องกาฟิลนะคะ ตลอดยาวๆทั้งปีเลยฝากด้วยค่ะ
กิจกรรมด้วยกับพี่ๆแฟนคลับด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนยังไม่กลับนะคะ ก็สามารถอยู่ร่วม enjoy ปาร์ตี้ไปกับเราได้นะคะ วันนี้เราเป็นแบบ grand opening เลยทีนี้เราวันนี้เราต้องจัดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ DRAllySunScreenbodyLotion นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดแบบทาน อันนี้ก็จะมาทั้งหมด 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ซองด้วยกันนะคะ ทุกๆท่านก็สามารถพกพาไปใช้ได้ในทุกๆที่เลยสะดวกแล้วก็
นี้ก็ Exclusive มากสำหรับ 30 ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ enjoy ไปกับพวกเรานะครับ มาม่วนจอยกันแล้วก็มาเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยกัน
อ่า
ในเช้านี้ครับผม วันนี้
ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็เมื่อกี้ก็ทักทายกันมาสักนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ข้างหน้างานนะครับ
ครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เป็น ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาเป็นสักขีพยานในการเป็น
เปิดตัว
เปิดตัวพรี
พรีเซนเตอ
เปิดตัว
เซนเตอร์
ร์
โอเค
สักขีพยาน
อุ้ย ทั้งสักขีพยานทั้งเปิดตัวโอ้ยมันดูยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ยินดีแล้วก็หวังว่าวันนี้พวกเราจะได้ enjoy กันครับ
ครับ
อ่ะก่อนอื่นในวันนี้เลย ตื่นเต้นไหมวันนี้เราได้มีมงเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ตื่นเต้นครับ
เออ
นี่สวมมงสวมมงสวมมง
มงสวมแค่ข้างบนนี้หนูไม่ต้องสวมมาถึงตัวโอเค เอออ่ะคุณเบนก่อนคุณเบนก่อน
ตื่นเต้นครับพี่โซนี่เป็นพรีเซนเตอร์คู่
เออ
ครั้งแรกของเราด้วย
อุ้ย
ใช่ มันจะรู้สึก บอกไม่ถูกอะว่ามันตื้นตันด้วย มันก็รู้สึกว่าเราได้โอกาส แล้วก็เราก็เหมาะสมกับ product อีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกที่มันหลากหลายมากกับโปรเจกต์นี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดรายงานทั้งหมอเอื้อยนะครับ แล้วก็พี่ปูมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ DRAllySunscreenbodyLotion กลิ่นบีเฟสแล้วก็กลิ่น Baby Snow ด้วยครับต้องขอบคุณเขาทั้งสองมากที่ให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับปรบมือให้เขาหน่อย
โอ้ยอยู่ทางนู้นเลย
ขอบคุณมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ถ้าไม่มีเขาทั้งสองคน
ซีหมุนแล้วซีหมุนแล้ว
มายากล
ไงต่อ เออ อุ้ยจับผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องด้วยนะคะชื่อผลิตภัณฑ์ไม่หายเลย ถูกต้องมาก เป็นการทำแบบไม่ค่อยตั้งใจโปรโมทสักเท่าไหร่ body lotion ถูกต้องไม่ใช่ hand ถูกต้องมา ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เป็นไงคะคุณกาฟิลพอคุณได้ลองทากลิ่น Be Fresh แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึก fresh ตามชื่อเลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยยังไงมันยังไงล่ะดมไปแล้ว
ปื๊ด fresh ยังไงหนึ่งสองสาม
เฮ้ย สุดยอด ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อเลยอันนี้ Be Fresh มาก
Be Fresh มากครับ
ถึงคิวคุณแล้วค่ะ เออเอามา เลยเหรอ เอาสิเอาสิ เออ เอาสิ เยเมนแล้วแกจะเป็น ใจจะวายนะคะ โอ้
เบาๆอย่าเกลี่ยนะ ขนลุก อ๋อโอเค เป็นไง
เป็นยังไง คุณจะเป็นยังไงตอนนี้
เสี่ยวมาก โอ้ยอะไรเกลี่ยดีมาก
เกลี่ยดีมาก
เกลี่ยดีมาก
แน่ใจ
อยากให้พูดถึงงานเปิดตัววันนี้ครับเริ่มที่คุณหมอเลยนะครับผม
จริงๆเป็น Product ที่ดีมากค่ะ เพราะว่าทั้ง prevent เป็น broad spectrum sunscreen ที่ดีที่ทรงพลังอย่างที่ 2 ป้องกัน antioxidant แล้วก็มลภาวะ อย่างที่ 3 ก็ช่วยทำให้กระจ่างอย่างปลอดภัยค่ะ ด้วยสารสกัด nano whitening ค่ะ
พี่ปุ๊กเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากอาจจะมีตะกุกตะกักไป เพราะว่านี่เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของแบรนด์ DR.Ally เรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็แฟนคลับของทางน้องเบนน้องกาฟิลด้วยนะคะ ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ฝากยาวๆต่อไปทั้งปีด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องเบนเนาะขอบคุณน้องกาฟิลนะคะที่มาร่วมงานกัน แล้วก็รับรองทั้งปีปังแน่นอนค่ะ
สาธุ
ของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ความพิเศษของ Product นะคะ Product ของเราเนี่ย พิเศษแล้วก็คือ 1 คุณหมอก็คือคิดค้นนะคะ พี่หมอเอ้ยก็คิดค้น product มาให้มันปลอดภัยให้มันเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
กระจ่างอย่าง
ปลอดภัยตามคอนเซปต์เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคุณหมอเอง แล้วก็ช่วยกัน แบบเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะทำใช้เอง ฉะนั้นน่ะก็ให้ DR.Ally ดูแล คนรอบข้างดูแลทุกท่านได้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่มีความพิเศษก็คือกลิ่นที่เราอิงจากตัวพรีเซนเตอร์ด้วยจากน้องเบนซ์น้องกาฟิลน้องเบนซ์จะเป็นกลิ่น Be Fresh นะคะ ก็ซึ่งน้องตั้งชื่อเอง ส่วนน้องกาฟิลก็จะเป็นกลิ่นหอมแมวเด็กนะคะกลิ่นแป้งเด็ก Baby Snow ค่ะ ก็คือเข้ากับน้องทั้งสองท่านมาก ดูจากซองก็คือแบบเข้ามาก
ใช่เลย
เข้าเลย
เข้าไม่พอ
ซึมเข้าผิวเลยครับ
คุณหมอครับอย่างสองสูตรนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันตรงที่กลิ่นค่ะ ค่ะ แต่พื้นฐานทุกอย่างสารอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างค่ะแต่ว่าถ้าเราต้องการ feel สดชื่นแมวเด็กคิดถึงแมวเด็ก คิดถึงน้อง
กาฟิล
คิดถึง Be Fresh ก็คิดถึง
เบนครับ
เลย
เบนเป็นไงบ้างเขา
ครับ
เลือกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาจริงๆดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับพี่ก็รู้สึกว่าเราเคยร่วมงานกับ
ความรู้สึก
DR.Ally ครั้งหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากกับตัวทั้งพี่ทั้งสองแล้วก็พี่หมอด้วยนะครับ
ค่ะ
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันตอนมาร่วมงานอีเวนต์ก็ตอนนั้นก็พูดไป
อืม
ปล่อยๆไปว่าเฮ้ยพี่หมอพี่ปุ๊กครับ เราอยาก
พูดยังไงจำไหมพูดดิวันนั้นพูดยังไง
เราอยากมีหน้าตัวเองอยู่บนซองจังเลยครับอะไรเงี้ยเราพูดเกริ่นไปแค่นั้น
อุ้ย
นิดนึงเองผมไม่น่าเชื่อครับ1 เดือนต่อมาเราได้รับการติดต่อจากพี่ทั้งสองเลย
ซึ่งตอนนั้นเบนไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดเลยครับ
แต่ก็
<laughs> คิดนิดนึงก็ได้
มันก็ต้องคิดแหละต้องคิดแหละ
คิ ดก็เหมาะกับเราไงนะครับอย่างผมก็
อืม
Be Fresh เนี่ย
อืม
ก็ชื่อเนี่ยอิงมาจากตัวผมด้วย Be Ben Be Fresh ก็คือ alert หน่อยสดชื่นหน่อยอะไรเงี้ยก็นึกถึง
อืม
Ben alert ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างกาฟิลเป็นไงบ้างสูตรของเรา
ก็ตามชื่อครับ Baby Snow นะครับ ก็นึกถึง Baby Snow นึกถึงกาฟิลครับ ก็จะมีความแบบน่ารักหอมแป้งเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ พอทาไปก็รู้สึกแบบว่ากลับไปเป็น 14 ครั้งนะฮะ
เฮ้ย
รู้สึกเด็กลงเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เย็นสบายนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดดด้วยครับ
อ่า ใช่
ไอพี่ปุ๊กจากคุณหมอวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับนอกจากวันเปิดตัวแถลงพรีเซนเตอร์แล้ว
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะมีการร่วมเล่นเกมนะคะกับเหล่าแฟนคลับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์แต่เรายังไม่บอกตอนนี้นะคะเดี๋ยวบอกทีหลังแล้วก็กิจกรรมก็จะมีอีกต่อไปอีกหลายโปรเจกต์เลยกับน้องนะคะก็ตลอดทั้งปีเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
อยากให้คุณหมอฝากถ้า
อ่ะ
สนใจอยากซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
สนใจอยากซื้อได้ผ่านทางช่องทางLINE Official ของร้าน แล้วก็ Shopee Lazada ค่ะ มีครบทุกช่องทาง แล้วก็ TikTok กำลังจะตามมาเร็วๆนี้
สองพรีเซนเตอร์ฝาก
ค่ะ
ครับผมก็ฝากทั้ง2กลิ่นนะครับ Baby Snow แล้วก็
ครับ
Be Fresh นะครับ
Be Fresh ครับ
ซึ่งเป็น2กลิ่นที่ตรงตัวทั้ง 2พรีเซนเตอร์อยู่นะครับ
แน่
ก็คือของกาฟิลกับของเบนซ์นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ DR.Ally Sunscreen Body Lotion ครับ
ค่ะค่ะ
insert ครับแน่